เลยก็คือเป็นเดือนซิงทิว เป็นเดือนซิงทิว ปีก็เป็นปีที่แล้ว ก่อนปีหยิมเป็นปีที่แล้วก็คือ ก่อนหยิม กะอิดเตี้ยเต็งโบกี้แก ซิงก็คือเป็น ปีซิง ก่อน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 ซิงก็คือบีก็คือปีซิงบี ซิงบีนะ ส่วน เดือนเดือนจะเป็นจะเป็นเดือนซิงทิว วันที่สามก็เป็นวัน กี้อิ่ว ใช่ป่าวะกี้อิ่วอ่ะเออกี้อิ่ว
นี่แค่เวลาเปลี่ยนแค่เวลาใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนแค่ว่า
แต่ว่ามันก็เลยไม่ตรงกันใช่ป่ะ
ใช่ก็คือยี่สิบสองนาฬิกาห้า
อืมอันนี้ยังอยู่ในวันเดียวกัน
ใช่วันเดียวกันแต่เปลี่ยนแค่
เปลี่ยนแค่นั่นอ่าอ่า
คนเกิดสี่ทุ่มกว่ากับคนเกิดห้าทุ่มกว่า
อ่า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 
อ่าสี่ทุ่มกว่า
แต่ต้องเข้าไป
ถึงห้าสิบ
ก็เป็นดวงหนึ่ง
หา
ก็เป็นหนึ่งดวงแปลว่าปีก็เป็นปีเก่า
อ่า
เดือนก็เป็นเดือนเก่า
อืม
เป็นเดือนอาจเป็นเดือนมกราวันที่ตรงเป๊ะกับช่องวันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ส่วนเวลาตรงนี้เป็นเวลาไหยี่สิบสองก็คือเวลาไห
ยี่สิบสองก็เป็น อ่าหาย
อย่างนี้แล้วก็ช่องนี้ก็เปลี่ยนเพราะนั้น
ก็เป็นอีกหาย
อืมเพราะนั้นคนเกิดวันสามกุมภาถ้าเกิดกี่โมงแล้วแต่ ปียังเป็นปีเดิม
ถ้าอันเนี้ยมันย้ายอันนี้ไม่ตรง
อ่าแต่ถ้าเกิดว่า เกิดหลังห้าทุ่มห้าทุ่มศูนย์ศูนย์นอปุ๊บ
อ่า อ่าอ่า
ก็เปลี่ยนปี
อืม
เปลี่ยนเดือนวันมันก็เป็นวันของมันอยู่แล้ว
ไอ้ที่ที่ไอ้ตรงเนี้ยกูงงแล้วก่อนไอ้ที่ครั้งแรกเนี่ยนะที่มันบอกให้เราเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนหมดทุกอันเลยยังไงหรือว่าเปลี่ยนเฉพาะ
แล้วเวลา
ถ้าสับสนในตรงที่ว่าเวลาไอ้เนี่ยเวลามันเปลี่ยนปั๊บกูก็จะย้อนกลับ
ก็เปลี่ยนวันเนี่ย
เปลี่ยนแค่วันใช่ไหมแต่เดือน
เปลี่ยนวันเปลี่ยนเดือนด้วยถ้ามันเปลี่ยนเดือนก็เปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนเดือนเปลี่ยนวันด้วย
พอ
แล้วแต่ว่ามันติดกับช่องเดือนหรือเปล่าถ้ามันติดกับช่องเดือนก็เปลี่ยนเดือนถ้ามันไม่ติดก็ไม่ต้องเปลี่ยน
วันก็วันถัดไป
กูเลยงงไงว่าอ่ะส่วนอย่างอย่างเช่นวัน